ตอนนี้นะครับมื้อนี้เข้ามางานแล้วก็เพิ่นจะมีเบอร์ใหม่มารายงานนะครับว่า ตระกูล KWS นะครับเพิ่นมีเบอร์ใดเดี๋ยวขออนุญาตให้เพิ่นแนะนำตัวแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์เลยครับ
ครับผมเบลนะครับKWS นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นข้าวโพดพันธุ์ใหม่นะครับของ KWS เป็นใหม่ล่าสุดเลยตัว K661 นะครับ ในเรื่องของการทนแล้ง แล้วก็ทนโรคตัวนี้ค่อนข้างจะตอบสนองต่อพื้นที่ในเขตที่ ปลูกหลังนาแล้วก็ฝนชุกหน้าฝนนี่ก็ปลูกได้ครับหลังนาก็ปลูกดี แล้วก็ใครที่ชอบปลูกดีตัวนี้ค่อนข้างจะตอบสนอง
อืม
ครับ
อืม
อันนี้ที่หักมาเนี่ย 80 วันฤดูฝนที่บ้านกระแสงกันทรลักษ์ครับผมในเรื่องต้นในเรื่องของฝักถ้าปลูกหางก็จะเป็น
อืม อืมอืม
ฝักคู่ แต่ถ้าปลูกถี่ก็จะได้ฝักเสมอ
อืม
ครับสีก็จะดีขึ้นครับสีจะค่อนข้างจะแดงครับผมแล้วก็แกนค่อนข้างจะเล็ก
อืม อ๋อ อ่า เดี๋ยวนี้
เม็ดเล็ก
ครับ
ครับก็ฝากตัว K661 สำหรับของพันธุ์ KWS ไว้ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ